สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับครูออนอีกแล้วนะคะใน German with Onya ค่ะ ในวันนี้นะคะครูออนจะสอนสรุปแกรมมาในระดับ A1 หรือ A1 ทั้งหมดนะคะ ใครที่กำลังนะคะเริ่มต้นหัดเรียนภาษาเยอรมัน หรือใครที่กำลังนะคะจะเตรียมตัวสอบ A1 เพื่อจะขอวีซ่า หรือใครที่สอบผ่านมาแล้ว แต่แกรมมายังไม่แน่นยังงงๆ คลิปนี้มีประโยชน์มาก ครูจะสอนสรุปแกรมมานะคะ A1 ทั้งหมดนะคะ เป็นสรุปทั้งหมดที่ทุกคนจะต้องรู้นะคะต้องผันให้ได้ใช้งานให้เป็นต้องรู้ว่าใช้ยังไงนะจ๊ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะและอยากเรียนภาษาเยอรมันฟรีๆ 24 ชั่วโมงที่นี่แล้วก็กดติดตามช่องครูออนไว้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อๆไป ส่วนใครที่กดนะคะติดตามช่องครูแล้วนะจ๊ะ สมัคร YouTube Membership แล้วนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งในบ้านของ German with Onya กัน ครูก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลย เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนสรุปแกรมมา A1 หรือ A1 ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น R 1.1 หรือ R 1.2 จะรวมมาให้อยู่ในคลิปนี้ แต่เนื่องจากว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะคะ ครูอาจจะนะคะเรียกว่าตัดคลิปนะคะ ตัดคลิปไม่ให้มันยาวเกินไปนะคะ สักประมาณ 10 ถึง 20 นาทีเนาะโอเค หรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมงเนาะเอาเป็นว่าในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันค่ะ เดี๋ยวครูจะสลับหน้าจอนิดนึงนะคะ มาแล้วเนาะหน้าจออ่ะนะคะครูหวังว่าจะเห็น ขยายนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไอ้นี่หุบอ่ะเดี๋ยววันนี้เราเรียนเรื่องนี้กันนะคะ เรื่องแรกเลย Nomen แล้วก็ article นะคะ Nomen คืออะไรคำนามนะจ๊ะคำนาม article คือคำนำหน้านามนะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นสรุปแกรมมาที่ทุกคนต้องรู้ทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่ามีประโยชน์มาก เอาละค่ะ เรามาดูคำนามนะคะในภาษาเยอรมันนะคะ เรียกว่า Nomen แล้วก็คำนำหน้านามเราเรียกว่า article นั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ article นะคะเขาก็ยังแบ่งเป็น article คือคำนามที่เป็นอะไรคะ แบบเจาะจงนะคะ เจาะจง เจาะจงนะคะครูขยายนิดนึงอะเจาะจงนะคะ ซึ่งเจาะจงเนี่ยเขาจะเรียกนะคะ bestimmte article นะคะหรือตำราบางเล่มอย่างของ Cornelissen เขาจะเรียกว่า definite article ก็คือคำนามแบบเจาะจงนั่นเองนะจ๊ะส่วน Deklination ตัวนี้ก็คือเรื่องของการผันนะคะ ภาษาเยอรมันนอกจากจะมีเพศนะคะคำนามทุกคำนามจะต้องมีเพศใช่ไหมคะ der die das นะเพศชายเพศหญิงเพศกลาง และจะต้องมีการผันนั่นเองนะจ๊ะ ในรูปแบบของ nominative dative accusative เนาะ ในส่วนของระดับ RI เนี่ยก็จะได้เริ่มต้นเรียนนะคะ 3 รูปแบบหรือ 3 tense นี้นะคะ nominative dative accusative เนาะ ทีนี้เรามาดู เจ้าคำนามที่เป็นแบบเจาะจงนะคะ ก็จะแบ่งเป็นที่เขาเรียกว่า singular ก็คืออะไรล่ะ เอกพจน์นะคะ เอกพจน์ สอนไทยมากเลยเนาะะแล้วก็ plural ก็คือพหูพจน์นะคะพหูพจน์ พหูพจน์ก็คือตั้งแต่ 2 ขึ้นไปถูกไหมคะsingular ก็คือ 1 นั่นเองเดี่ยวๆ ซึ่ง ก็จะแบ่งเป็นเพศชายนะคะ ก็คือ masculine นะคะ หรือเราเรียกว่า der นะคะ กลัว ครูกลัวมันจะรกมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นอ่ะ แล้วก็เพศกลางนะคะ นี่คือเพศกลางก็คือ das นะเพศชายก็คือ der เพศกลางก็คือ das นะแล้วเพศหญิงนะคะ feminin นะคะ feminin ก็คือ die นั่นเอง นี่ก็คือ article ของคำนามแต่ละคำนะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างในรูปแบบของ nominative นะคะก็คือ Grundform ปกติ เช่นอย่างนี้ der Vater ก็คืออะไรพ่อ der Vater นะคะพ่อ ลูกนะคะหรือเด็กเด็กนะคะเด็กเด็กหนึ่งคน das Kind นะคะนี่คือเด็กหนึ่งคน das Kind เพศหญิงแม่ die Mutter die Mutter นะคะ แล้วยังมีที่เป็นพหูพจน์นะคะพหูพจน์ ก็จะเป็นอย่างเช่นเพื่อนๆหลายคนนะคะ พหูพจน์เนี่ยถ้าเป็นรูป nominative นะคะ article ของเขาก็ยังคงเป็น die นะคะ ส่วนใหญ่แล้วพหูพจน์เนี่ยนะคะจะเป็น die นะคะเป็น die แต่เราก็ต้องไปผันนะคะตามอะไรตาม accusative ตาม dative นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเรียนใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะคะอย่าเพิ่งตกใจ ถ้าคุณคริสจะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ มันต้องรู้เรื่องแบบนี้มันต้องรู้นะคะ Freunde แปลว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ die Freunde ถ้าเป็นรูป nominative เห็นไหมคะคำนามแบบเจาะจงเนี่ยเขาก็จะระบุเพศไปเลยเห็นไหมคะ der das die แล้วก็ die เนาะ ทีนี้เรามาดูในรูปของ accusative นะคะ accusative ก็คือสิ่งที่ถูกกระทำโดยตรงอย่าง der Vater พ่อก็จะกลายเป็น den นะคะ Vater ทันทีนะคะ ส่วนที่เหลืออย่างเงี้ยนะคะ เด็กนะคะ das Kind เหมือนเดิม คงไว้เหมือนเดิม ก็เป็น das Kind เหมือนเดิม die Mutter ที่มาจาก nominative ก็เป็น die Mutter เหมือนเดิม แล้วถ้าเป็นพหูพจน์ก็คงไว้เหมือนเดิม article ด้านหน้าคงไว้เหมือนเดิม ถ้าเป็นรูป accusative accusative จะมีการผันนะคะ อยู่แค่เพศเดียวก็คือเพศชาย เห็นไหมคะ จาก der ไป den นั่นเองเนาะทีนี้มาดู dative dative นะคะก็คือกรรมรองนะคะ dative เนี่ยจะผันหมดเลยทุกเพศนะคะ แต่นะคะข้อสังเกตคือเพศชายกับเพศกลาง จะผันจาก der ตัวนี้เห็นไหมคะเดี๋ยวครูขอใช้อีกสีหนึ่งตัวนี้นะคะครูลบก่อนไหมคะนี้นะคะder Vater พอเป็น dative ปุ๊บก็จะเป็น dem Vater นะและ das Kind ก็เหมือนกันก็เป็น dem Kind ถ้าเป็น dative คือ dative เนี่ยมีสองเพศที่ผันเหมือนกันก็คือ der กับ das กลายเป็น dem นะคะเป็น dem ส่วนเพศหญิง die Mutter die Mutter พอเป็น dative ก็จะกลายเป็น der นะคะ der Mutter ใช่ไหมคะและถ้าเป็นในรูปของพหูพจน์นะคะคำนามแบบเจาะจงนะคะและเป็นรูปแบบพหูพจน์ จาก die ที่อยู่ในรูปแบบของ nominative die จะกลายเป็น den แล้วมีการเติม n ไว้ข้างหลังคำนามนะคะเติม n ไว้ข้างหลังคำนามเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะจาก die Freude นะคะก็จะกลายเป็น den Freuden เนาะนี่คือสรุปตารางนะคำนามแบบเจาะจง ทีนี้นอกจากคำนามแบบเจาะจงแล้วก็ยังมีคำนามแบบไม่เจาะจงด้วยนะคะ ไม่เจาะจงนะคะก็เรียกว่า unbestimmte เห็นไหมถ้าเจาะจงก็ bestimmte ถ้าไม่เจาะจงก็ unbestimmte และตำราบางเล่มนะคะ อย่างของ Cornelissen นะคะเขาก็จะบอกว่า indefinite article นั่นเอง ทีนี้เรามาดูการผันของการคำนามการใช้คำนามแบบไม่เจาะจงนะคะ การผันก็เหมือนเดิมเขาก็มีการแบ่งเป็นเอกพจน์พหูพจน์นะคะพหูพจน์ singular plural เหมือนกันนะคะเพศก็จะอย่างเงี้ยเพศชายนะคะจากของเดิมที่เพศชายที่ระบุก็จะเป็น der ใช่ไหมคะ ทีนี้พอไม่ระบุเจาะจงว่าเป็นพ่อคนไหน ก็จะเป็น ein นะคะ ein นะ ein Vater นะเพศกลาง neutral ก็จะจาก das เนี่ยนะคะ อันนี้เขียนให้ว่าเป็น der นะ จาก das นะก็จะเหมือนกันนะคะ เหมือนกับ der เลยก็ ein นะคะ ein Kind นั่นเอง ส่วน feminin คือเพศหญิงก็คือ die นะคะ article คือ die จะกลายเป็น eine นะ eine Mutter เห็นไหมคะ นี่คือการผันแบบไม่เจาะจง และถ้าเป็นรูปพหูพจน์นะคะ เมื่อกี้คืออะไร ข้างบนตรงนี้นะคะ die Freude พอเป็นคำนามแบบไม่เจาะจงปุ๊บ article ไม่มีนะคะ แล้วก็พหูพจน์คำนามพหูพจน์คงไว้เหมือนเดิม เอาล่ะ พอเข้าใจเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องของ accusative accusative นะคะ เหมือนเดิมครูบอกแล้วว่าผันอยู่เพศเดียวคือเพศชาย ทีนี้พอเป็นคำนามแบบไม่เจาะจง จากนะคะ ein ก็กลายเป็น einen คือเติม an นั่นเอง der ไป den ถูกไหมคะ der ไป den เนี่ยถ้าเป็น accusative แล้วพอเป็นแบบไม่เจาะจงก็เป็น einen เห็นไหมคะ einen นะส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือ das กับ die รวมถึงพหูพจน์คงไว้เหมือนเดิม เห็นไหมคะก็ ein Kind ก็เป็น ein Kind เหมือนเดิม eine Mutter ก็เป็น eine Mutter เหมือนเดิม แล้วก็ Freude นะคะ ไม่มี article ข้างหน้าก็จะเป็น Freude เหมือนเดิม ทีนี้ในรูปของ dative นะคะ dative ผันทุกเพศเลย แต่ der กับ das ผันเหมือนกันนะคะ dative นะคะก็เห็นไหมจากเดิมตารางข้างบนเห็นไหมเป็น dem dem เห็นไหม der den พอมาเป็นแบบไม่เจาะจงก็เป็น dem ก็จะกลายเป็น einem ไหม einem Vater einem Kind ไหมแล้วก็ einer Mutter นะคะส่วนพหูพจน์นะพหูพจน์ไม่มี article ข้างหน้า และก็เติม n ข้างหลังนั่นเองนะคะนี่ก็คือคำนามแล้วก็ article ในส่วนของเรื่องของ article ต่อเลยนะคะ ต่อเลยเรื่องต่อมา เป็นในเรื่องของปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธ มาในเรื่องของการปฏิเสธนะคะหวังว่าจะเห็นขยายนิดนึงนะคะการปฏิเสธนะคะ negative article การปฏิเสธโดยใช้นะคะคำนามนั่นเองเนาะมาดูตารางการผัน ให้จำไว้ว่านะคะในทุกๆการผันเนี่ยเราจะต้องผันทุกเพศเลยเนาะทั้งที่เป็นเอกพจน์พหูพจน์นะคะมาดูเพศชายค่ะ เพศชายการปฏิเสธนะคะ เรื่องของการปฏิเสธนี่คือการปฏิเสธนะเพศชาย der ก็จะเป็น kein เห็นไหมคะไม่ใช่พ่อฉันนะคะ das ist kein Vater นะเพราะ Vater เพศของเขาคือ der ถูกไหมคะ แล้วก็ das นะคะก็เหมือนกันนะคะก็เหมือน der ก็คือใช้ keine นะคะ kein ส่วนเพศหญิง die จะกลายเป็น keine เห็นไหม keine และถ้าเป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็จะเป็น keine นะคะเหมือนกับ die เลยนะคะนี่คือพหูพจน์นะคะ ครูหวังว่าไม่เร็วไปเนาะถ้าคลิปนี้จบแล้วเร็วไปก็คอมเมนต์บอกได้นะคะคลิปหน้าจะได้ปรับปรุง เรื่องของ การผันต่อมาของ accusative accusative จากเดิม accusative ที่ครูบอกว่า der กลายไปเป็น den ใช่ไหมคะพอเป็นปฏิเสธก็เป็น keinen keinen นะคะไม่ใช่พ่อฉันส่วนที่เหลือนะคะไม่ว่าจะเป็น neutral นะคะหรือว่า feminine นะคะคือเพศกลางเพศหญิงแล้วก็พหูพจน์นะคะคงไว้เหมือนเดิมเหมือนกับของ nominative นะคะเหมือน nominative form เลยนะคะdas ก็เป็น kein Kind ก็ kein Kind ถ้า accusative คือ accusative มันผันแค่เพศเดียวนะคะ ทีนี้มาดู dative dative นะคะผันหมดเลยแต่ที่เหมือนกันก็คือ der กับ das ถูกไหมคะ der แล้วก็ das เนี่ย จาก dem ก็เป็น keinem นะคะ das ก็เป็น keinem die นะจาก der นะในรูปของ dative ก็กลายเป็น keiner นะ และถ้าเป็นแบบ พหูพจน์นะคะมีการเติม n ถูกไหมคะก็เป็น keinen แล้วก็เติม n ไว้ข้างหลังคำนามนั่นเองถ้าเป็นการผันแบบ dative นะคะ นี่ก็คือการใช้งานในรูปของการปฏิเสธนะ